สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยากจะมาบอกเคล็ดลับในการเลี้ยงเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ หรือว่าเสน่ห์จันทร์อื่นๆนะคะ ทำให้เขาใบใหญ่มากนะคะ บอกเลยเคล็ดลับนี้ ง่ายง่ายง่ายในสไตล์แม่บ้านเราก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาและที่สำคัญเราอยากให้ต้นไม้มันสวย นะคะ ที่นี่มีเคล็ดลับไม่ยากค่ะนี่อยากจะให้ดูนะคะ จริงๆไอ้ต้นนี้นะคะ เขาจะเกิดจากการที่ยาเอา ไอ้ตัว ท่อนเขาอะค่ะ มาชำเพราะว่ามันเป็นท่อนที่ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ แล้วอยากจะเลี้ยงให้เขาใบใหญ่ขนาดนี้ คืออยากจะเทียบให้ดูจากมือยาเห็นไหมคะ นี่แค่เสี้ยวหนึ่งนะคะ นี่คือใบแบบ คือต้นสวยมาก และที่สำคัญนะคะ ทุกคนอยากจะให้ดู เดี๋ยวยาจะเอาออกมาให้ดูเห็นไหมทุกคนยาวออกมาให้ดูยาจะเอาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ แสงก็ให้เขาเจอนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าให้เขาเจอแสงแดดจัด แต่ให้เขาเจอได้รับแสง เข้าใจไหมคะทุกคนแบบว่ามันจะดูแบบงงๆใช่ไหมคะ ถ้าเราวางกลางแจ้งให้เขาเจอแดด หมายความว่าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือแดดจัดๆแบบนั้นเขาไม่ชอบค่ะ เขาจะไม่ใบใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าให้เขาได้รับแสงสว่าง นะคะ แสงสว่าง แต่ไม่ได้เจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแดดลำไรใต้ต้นไม้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาสวยมากนะคะ จากที่ยาแบบแค่เอามาวางไว้เฉยๆนะคะ ดูค่ะ รากนี่แบบสมบูรณ์มากๆ นี่ยาจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เพื่อว่าให้เขาเลี้ยงเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยาวางคืนเข้าไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยาให้ดูแหล่งที่อยู่ของยานะคะ ที่ยาจะวางเขาไว้ ยาจะเอาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ดอกทองอุไร นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะเจอแดด แสงแดดนะคะ เขาจะเจอแสง นะคะ เป็นแดดรำไรนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ ที่เราต้องเลี้ยง เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ หรือเสน่ห์จันทร์อื่นๆ ถ้าอยากให้เขาใบใหญ่ต้องทำแบบนั้นเลยค่ะ มาค่ะ เคล็ดลับนะคะ หนึ่ง เราต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ อ่ะ เราต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกระถางอันนี้ เดี๋ยวยาจะเปลี่ยนนะคะ จะเป็นกระถางดิน จะเป็นกระถางพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ยาเน้นว่าให้ใช้กาบมะพร้าวนะคะมือหรือมะพร้าวสับนะคะ ในการชำหรือปลูกต้นไม้นะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ทุกคนแม้กระทั่งเสน่ห์จันทร์นะคะ อ่ะนี่ยาจะให้ดูนะคะ ที่ยาชำเอาไว้เห็นไหมคะ ทุกคนยาจะชำนี่นะคะ ยาจะชำเขาตั้งแต่เป็น เป็นไอตัวใช้ต้นแก่นะคะ ที่ยาได้มา ยาเคยทำคลิปก่อนหน้านี้อย่าลืมไปลองดูนะคะ วิธีที่ยาชำนะคะ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อเลี้ยงเลี้ยงเขาให้ต้นใหญ่ แล้วยาก็จะมาวางไว้ ในแดด ในที่ แดดรำไรนะคะ หรือว่าใต้ต้นไม้นะคะ ทุกคนจะมีทั้งมะพร้าวสับหรือ จะมีทั้งมะพร้าวสับหรือว่า หรือว่าขุยมะพร้าวได้เลยนะคะ เพราะว่า พวกเนี้ยเขาจะชอบความแบบว่าไม่แน่นนะคะ มีการระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยว เทคนิคยาอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนั่นก็คือ การตอกไข่ค่ะ ส่วนไอ้นี่ก็เอาลงไปเลยนะคะ ขยำขยำไปได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะที่จะบำรุง อาจจะมือแบบเลอะได้เลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะคืออาหารของเขานะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำลงไป นี่นะคะสองฟองนะคะ หรือจะฟองหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยเพราะว่ามันมี แบบนี้เลยนะคะ โปรตีนสูงมากๆ ราดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวยาให้ดูต้นใหญ่ที่ยานี่ยาก็จะลาดเขาแบบนี้ค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ ที่สำคัญเปลือก ทิ้งลงไปได้เลยนะคะ ถามทุกคนบอกว่าแล้วมดจะมาขึ้นไหม บอกเลยค่ะทุกคนจริงๆสูตรนี้ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ ที่ยาทำมาแบบว่าอาอาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ว่าถ้าโดยรวมเขาจะไม่ขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะยาก็จะลาดลงไปอีก ต้นใหญ่เห็นไหมคะ น้ำราดลงไปเลยค่ะ คือมันง่ายๆเนี่ยค่ะ เทคนิคที่ยาใช้นะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนไข่ตีลงไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะบำรุงใช้ไข่เนี่ยค่ะ ทุกคนในบ้านของเรานะคะ ตีตีนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงเทราดลงไปเลยค่ะ แล้วทุกคนก็จะได้เสน่ห์จันแดงที่แบบใบใหญ่มากๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญอีกเคล็ดลับหนึ่งคือเขาต้องวางเขาในที่แดดรำไรนะคะ หรือใต้ต้นไม้นะคะ แล้วทุกคนจะได้ใบสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนยา เห็นไหมคะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วทั้งที่ยาเพิ่งเปลี่ยนกระถางมาแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ และนี่วันนี้ นะคะ วันนี้เพิ่งเปลี่ยนและยาก็ใช้สูตรเดียวกันคือใช้ไข่นะคะ ทุกคนในการบำรุงในสไตล์แม่บ้านอย่างยาคือไม่มีเวลาค่ะทุกคน ทีนี้ทำไมยาถึงบอกว่าให้มาอยู่ ทีนี้ยาจะบอกนะคะว่าทำไมยาถึงบอกว่าให้มาอยู่ในแดดรำไรนะคะ เราไปดูเลยค่ะว่าถ้าอยู่แดดจัดๆเขาจะเป็นยังไง ทุกคนอันนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ แบบแสงมันกำลังดีเห็นไหมคะ ยาอยากให้ดูว่าเขาเจอแสงตั้งแต่เช้า กลางวันแล้วก็ถึงเย็นเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เสน่ห์จันแดงถามว่า เขาอยู่รอดไหมคะ อยู่รอดค่ะ แต่ว่าเขาจะใบไม่สวยเห็นไหมคะ ใบเขาจะดูไม่เหลืองนะคะ แต่และใบจะเล็กนะคะ แตกต่างกับที่ยาให้ดู คือเขาจะใบใหญ่ ถ้าเขาอยู่ในแดดรำไร หรือว่าใต้ต้นไม้นะคะ ให้เขาเจอแสงแดดแต่ไม่ได้เจอแบบแดดจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือเขารอดค่ะ เพราะเสน่ห์จันแดงอ่ะมันเป็นแบบไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ใน สภาพอากาศที่แบบโอเคกับเขาเนี่ย เขาจะใบใหญ่และสวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่นี่คือต้นแม่ของยานะคะ ตอนนั้นยาก็จะเอาอ่า ไอตัวของข้อมันนะคะ ไปไปขยายแล้ว ก็คือรุ่นลูกที่ยาทำคลิปเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็คือยาทำนะคะ เสร็จแล้วยาก็มองดูว่า เอ้ย อ่า ยาจะให้ดูแดดนี่คือแบบเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคน ตั้งแต่กลางวันยันแบบ คืออันนี้ยาทดทดลองพืชต่างๆ ให้เอามาวางในแดดจัดนะคะ กับ ไม่แดด ไม่แดดนะคะ ก็คืออยู่ในแดดลำไรกับแดดจัด ผลผลิตที่ได้มันจะเป็นยังไงนี่นะคะ เป็นการทดลองของยานะคะ เสน่ห์จันแดงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ยาทดลองก็คือ ถ้าอยู่ในแดดรอดค่ะ แต่ใบค่อนข้างที่จะไหม้นะคะ แล้วก็ใบเล็กนะคะ ก้านเล็กนะคะ ส่วนถ้าวางไว้ในแดดรำไร หรือว่าใต้ต้นไม้หรือเจอแค่แสงแดด แต่ไม่ได้เจอแดดจัด นั่นหมายความว่าจะใบแบบใบใหญ่และก็ก้านใบแข็งแรงมากๆนะคะ นี่แหละค่ะเทคนิคที่ยาอย่าลืมนะคะ อาหารของเขาง่ายๆสไตล์แม่บ้าน ไข่หนึ่งฟองเนี่ยค่ะ ผสมน้ำนะคะ ตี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 แล้วก็ลดน้ำให้เขานะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ